สวัสดีครับ สวัสดีผู้เรียนทุกท่านนะครับ ที่มาสมัครคอร์ส Super Marketer with AI ฉบับเอเจนซี่นะครับ ก็ต้องถือว่าทุกท่านเนี่ยให้เกียรติแล้วก็ไว้ใจกันมากเลยนะ ที่สมัครกันตั้งแต่รุ่นศูนย์รุ่นเปิดตัวเลยนะครับ อันนี้เนี่ยก็เป็นการสอน AI เต็มรูปแบบรุ่นแรกนะครับ ซึ่งเอออย่างที่ผมมีเกริ่นไปนะว่าก็เป้าหมายของคอร์สเนี่ยอยากให้ทุกท่านใช้ AI ในแง่การตลาดเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็อาจจะมีคนที่ส่งลูกน้องมาเรียนด้วยนะครับ คนที่สมัครมาเนี่ยก็อยากจะให้ลูกน้องที่ดูเหมือนเป็นมือใหม่ในแง่การตลาด หรืออาจจะยังไม่เข้าใจแบรนด์เรามากนักเนี่ยสามารถที่จะเก่งขึ้นได้นะครับ หรือว่าไอตัวคอร์สเนี่ยมันอาจจะช่วยให้สมมุติเรามี คนที่เขียนแคปชั่นเขียนทำคอนเทนต์ทำการตลาดเก่งๆ อยู่เดิมอยู่ในออฟฟิศหรืออาจจะเป็นตัวเราเป็นตัวเจ้าของก็ได้นะ แล้วเราอยากส่งงานให้คนอื่นทำต่อนะ หรือคนที่เก่งๆเนี่ยเขาลาออกไปนะครับ ในคลาสเนี่ยจะมีวิธีที่ทำให้สามารถเราอะโคลนฝีมือของเอ่อตัว ตัวคนที่เก่งๆ คนก่อนที่ลาออกไปเนี่ยได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าโคลนฝีมือปัจจุบันของเราเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้ในแง่ของงานเขียนต่างๆ ที่เป็นคอนเทนต์นะครับอ่าแล้วก็คลิปเนี่ยผมทำขึ้นมาเพื่อที่จะ มีจุดประสงค์อะไรนะครับคำตอบก็คือผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยเตรียมสิ่งที่ผมจะบอกต่อไปเนี่ยมาให้ครบถ้วนที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ ก็จะขอบคุณล่วงหน้ามากๆเลยนะครับอ่าซึ่งไอสิ่งที่ให้เตรียมมาเนี่ยมันจะได้เอามาใช้ในเวิร์กช็อปที่เราจะเรียนกันจริงในคลาสหนึ่งวันวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีเรื่องอะไรบ้างครับ อย่างแรกที่อยากให้ทุกคนเตรียมมานะครับ ก็คืออยากให้ทุกคนสมัคร chatgpt แล้วก็ Gemini เวอร์ชันเสียเงินมาเลยนะครับ ย้ำว่าสมัครเวอร์ชันเสียเงินมาเลย แล้วผมพูดให้กระชับตรงนี้ก่อนเลยนะว่า สมัครแบบเสียเงินทั้งสองค่ายมาก่อนเลยนะครับ โดยที่ถ้าลงในรายละเอียดเพิ่มเนี่ยนะครับ Gemini ตอนเนี้ยนะวันที่ผมอัดคลิปเนี่ยมันมีโปรโมชั่นนะก็คือปกติอ่ะเราจ่ายอยู่เดือนละ ยี่สิบ เหรียญนะก็คือประมาณเดือนละ เจ็ดร้อย บาทใช่ไหมแต่ว่าตอนเนี้ยมันลดห้าเอ่อลดเท่าไหร่เนี่ยประมาณ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เหลือ เจ็ด เหรียญ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ก็เหลือเดือนละ สองร้อย กว่าๆแต่ว่าเราต้องสมัคร สาม เดือนนะครับก็แนะนำเลยว่า Gemini อ่ะ จะพูดว่าแนะนำกึ่งๆบังคับก็ได้นะครับเพราะว่าถามว่าทำไมเราต้องใช้เวอร์ชันเสียเงินเพราะว่าในคลาสเนี่ยเดี๋ยวเราต้องใช้ฟีเจอร์อะไรมันเยอะนะครับโดยเฉพาะการสร้างรูปสร้างวิดีโอนะครับซึ่งมันจะต้องมีเครดิตที่มากพอนะถ้าเกิดว่าเราใช้เวอร์ชันฟรีเนี่ยเครดิตที่ได้อะมันจะน้อยมากมันจะได้แค่หนึ่งร้อยเครดิตในการสร้างวิดีโอแล้วก็สร้างวิดีโอหนึ่งอ่ะก็คือใช้ประมาณยี่สิบเครดิตนะครับก็แปลว่าเราสร้างวิดีโอได้แค่ห้าครั้งเองถ้าเกิดว่าเป็น Gemini เวอร์ชันเสียเงินเออโทษเวอร์ชันฟรีนะครับแต่ถ้าเวอร์ชันเสียเงินเราจะได้พันเครดิตเราสร้างได้ห้าสิบวิดีโอนะครับก็เยอะกว่าเยอะนะมันมากพอที่เราจะลองเล่นอะไรกันเยอะๆในคลาสได้นะครับสนุกสนานแน่นอนส่วน chatgpt นะครับ chatgpt เนี่ยก็ แนะนำให้สมัครไอตัวเวอร์ชัน plus มาเลยนะ ก็คือเดือนละ เจ็ดร้อย นะครับไหนๆสมัครเรียนแล้วก็ลงทุนเพิ่มนิดนึงสมัครทั้งคู่ไปเลยนะครับ ถามว่าสมัครแต่ Gemini ไม่สมัคร chatgpt ได้ไหมก็ ก็ต้องบอกว่ามันก็จะทำเวิร์กช็อปบางอย่าง ของฝั่ง chatgpt อ่ะได้ไม่เห็นภาพ มากพอนะครับเออคือเวลาทำไอ้เรื่องพวกเนี้ย เดี๋ยวเราจะต้องทำ deep research ทำอะไรเรื่องพวกนี้ด้วยเนี่ย คือผมอยากให้ลองใช้ทั้งสองค่ายอ่ะควบคู่กันไป ตลอดทางเลยนะครับ เพราะว่ามันเหมือนเรามีที่ปรึกษาเก่งๆอ่ะสองคนนะ แล้วแต่ละคนนะก็ให้ความเห็นที่แตกต่างกันนะครับ แล้วฟีเจอร์เขาก็พัฒนากันไปเรื่อยดังนั้นเนี่ยแนะนำให้สมัครสองค่ายเลยนะครับ ทีนี้มีหมายเหตุนิดนึงนะครับ สมัครนี่ก็คือสมัครแบบเสียเงินนะนะฮะ มีหมายเหตุนิดนึงนะครับ ก็คือสำหรับใครที่อาจจะพอมีความรู้อยู่นะไอ้ฝั่ง Google เนี่ย ถ้าใครที่ใช้แบบ Google Workspace อยู่นะครับ ใช้ถ้าเราใช้ Google Workspace อยู่ก็คือเป็นแบบองค์กรอ่ะ ทุกคนจะรู้ว่าหรือบางคนก็ไม่รู้นะ ว่าเราจะมี Gemini ตัว Pro แถมมาด้วยในบางแพ็กเกจนะครับ ผมจะบอกว่า อันนั้นน่ะ มันให้เครดิตในการสร้างวิดีโออ่ะมาน้อย ก็คือร้อยเครดิตเท่ากับเวอร์ชันสี่เลยน่าเกลียดมากนะครับ ดังนั้นจะบอกว่าถ้าใครใช้ Workspace อยู่เนี่ยก็ไม่ได้นะ ก็ต้องไปสมัคร Gemini เสียเงินแบบบัญชีอื่นที่เป็นบัญชีแบบส่วนตัวนะครับ ซึ่งส่วนผมเองผมก็ทำนะเสียเงิน Workspace แล้วผมยังต้องมาเสียเวอร์ชัน Individual ต่างหากอีกนะครับ เพื่อที่จะมาเตรียมเนื้อหาสอนทุกท่าน เพราะว่าไม่งั้นเครดิตในการสร้างรูปสร้างวิดีโอในการถามมันจะได้น้อยเกินไปนั่นเองนะครับ อันนี้คือเรื่องที่หนึ่งที่ต้องเตรียมมาครับ ข้อที่สองนะครับ สิ่งที่อยากให้ทุกคนเตรียมมาก็คือ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นธุรกิจที่เคยมีการเขียนบล็อก เขียนบทความมาก่อนหน้านี้เยอะแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นบล็อกในเว็บไซต์ หรือว่าจะเป็นบล็อกในฝั่ง Facebook ก็ตามทีนะครับ และคุณเนี่ยพอใจกับงานเขียนของตัวเอง คือคุณอาจจะเคยใช้ AI แล้วรู้สึกว่าเออ มันไม่เข้ากับสไตล์เรา มันไม่ใช่ภาษาเรา มันไม่ใช่ภาษาแบรนด์เรา มันไม่ใช่ mood and tone ของแบรนด์เราอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าคุณเป็นลักษณะเนี้ยซึ่งผมเป็นอย่างนั้นนะ ผม มีคอร์สการตลาดออนไลน์คอร์สหุ้นใช่ป่ะ เวลาผมให้ AI มันคิดแคปชั่นคิดอะไรอย่างนี้ให้อ่ะ มันจะไม่ใช่ภาษาของผมอ่ะ ไม่ใช่แบบ ผมจะไม่พูดจาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เวลาทำให้อาจารย์ประภาสที่สอนเรื่องหุ้น partner ผมอ่ะ อาจารย์ประภาสก็จะไม่พูดจาอย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้นเนี่ย ผมก็จะมีความมีตัวตนพอสมควรในการเขียน ถ้าคุณเป็นลักษณะเดียวกันน่ะ ให้คุณนะครับ ไปเตรียมบล็อกหรือแคปชั่นที่เป็นภาษาเขียนของคุณเองมา สิบห้าถึงยี่สิบ บล็อกนะครับ อ่า สิบห้าถึงยี่สิบ บล็อกนะ คือถ้าใครมีไม่ถึงเนี่ย เอามาให้เยอะที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะ มี สิบ ก็เอามา สิบ ละกัน แต่ว่ายิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ ให้เป็นไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล หรือว่าเป็น เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ แล้วก็ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ ไม่มีบทความของตัวเอง Facebook ก็ไม่ค่อยเขียนหรือไม่ค่อยชอบใจภาษาเขียนของตัวเองนะครับ แนะนำว่าให้ไปเอาบล็อกของคนอื่นมานะครับ ให้ไปเอาบล็อกของคนอื่นมา ก็เอาบล็อกของคนอื่นที่ เราชอบการเขียนสไตล์การเขียนของเขาบทความของเขาอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เอามาสัก สิบห้าถึงยี่สิบ บทความนะ อันนี้จะเซฟเป็นไฟล์ text ไฟล์อะไรก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เหมือนกันก็ได้ครับ อ่ะทีนี้เนี่ยผมจะยกตัวอย่างนะครับว่าถ้าเราจะไปเซฟเป็น พี ดี เอฟ เนี่ยเราจะทำยังไง แล้วมีสูตรอะไรให้ ช่วยทุ่นแรงหรือเปล่า เพราะเราต้องทำ สิบห้าถึงยี่สิบ บล็อกเลยใช่ไหม ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ทำ ยี่สิบ นะครับ อันนี้เนี่ยขออนุญาตยกตัวอย่างของลูกศิษย์ท่านหนึ่งมากันละกันนะ คือมัธยาวิชั่นเซ็นเตอร์นะครับ อันนี้เนี่ยเขาก็จะมีลายเซ็นในการเขียนของเขาอ่ะ ซึ่งมันอาจจะไม่ได้แบบพิเศษพิสดารอะไรมากมายนะ แต่อย่างน้อยเนี่ยเขาก็อาจจะ อาจจะแบบเอ่อมีถ้อยคำมีภาษาที่ มันยกตัวอย่างเช่นนะ ผมไม่ได้บอกว่าเขาเป็นอย่างนั้นนะ ยกตัวอย่างเช่นว่าเขาอาจจะแบบไม่ชอบเขียนในเชิง negative ไม่ชอบขู่ ชอบเอ่อลงท้ายด้วยค่ะ เพราะว่า ซี อี โอ เนี่ยเขาเป็นผู้หญิงนะครับ คุณมัธยาเนี่ยเขาเป็นผู้หญิงใช่ป่ะ ดังนั้นเนี่ยแล้วก็หมอหลายท่านส่วนใหญ่ก็เป็นผู้หญิงเขาอาจจะ ชอบใช้หางเสียงว่าค่ะมากกว่าครับอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีมีสไตล์การเขียนบางอย่างเป็นของตัวเองนะครับ ดังนั้นเนี่ย อันนี้ก็เป็นหน้า home ละ ทีเนี้ย ถ้าถามว่าเราจะเซฟทำไงนะครับ ก็คือเรา เรากดจุดจุดจุดแล้วก็ กด print นะครับ กด print แล้วก็เลือกเป็น save as พี ดี เอฟ เนี่ยนะครับ อ่า แล้วก็ เซฟซะ เซฟนะครับ อ่า แล้วก็ตั้งชื่อไปว่า หน้า home อะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็เซฟเป็นหนึ่งไฟล์ แล้วก็ทำอย่างเงี้ย แล้วก็ไปหน้าพวกบทความใช่ป่ะ หน้าบทความนะครับ อ่า แล้วก็ทำอย่างเงี้ย เข้าไปในหน้าบทความหน้าหนึ่ง แล้วก็ทำอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นคีย์ลัดเนี่ยจะกด Control P ก็ได้นะ กด Control ค้างไว้แล้วก็ P นะครับ อ่า แล้วก็เซฟ อ่า นี่คือวิธีแบบ manual นะครับ แต่เดี๋ยวผมมีวิธีแบบใช้ AI ช่วยนำเสนอครับ อ่า ทีนี้วิธีที่สองนะครับที่สามารถทำได้นะ โดยใช้ AI ช่วยเนี่ย ก็คือให้เราเนี่ยมาใช้ chatgpt นะครับ Gemini ยังทำไม่ได้นะ chatgpt ทำได้แล้ว ก็คือเราจะใช้ chatgpt Agent นั่นเองนี่ ถือว่าเป็นเนื้อหาตั้งแต่ยังไม่ได้มาเรียนด้วยกันเลยละกันนะครับ ก็คือเราจะ เข้ามาคุยอย่างเงี้ย แล้วเราก็ต้องกดบวกขึ้นมานะครับ แล้วเราก็ต้องเลือก Agent Mode ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วอ่ะเราก็พิมพ์เข้าไปว่า เนี่ยพิมพ์ประมาณอย่างเงี้ยไม่ต้องเหมือนเป๊ะก็ได้นะเนี่ยอย่างผมบอกว่าผมต้องการดาวน์โหลดเนื้อหาจากหน้าเว็บมัธยาคลินิก .com นะครับ ก็คือนี่ผมก็ใส่แบบหน้า ยู อาร์ แอล หน้า home เข้าไปนะครับเนี่ยมัธยาคลินิก .com ออกมาเพื่อเป็นซอสตัวอย่างให้กับ AI ในแง่สไตล์การเขียน ผมต้องการหน้า Home และต้องการหน้าบทความจำนวน ยี่สิบ หน้า ผมต้องการให้แยกกันหน้าเว็บละ หนึ่ง ไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ อ่า ก็ผมก็สั่งไปแบบนี้ มันก็จะออกมาเป็น ยี่สิบเอ็ด ไฟล์นะครับ แต่จริงๆอ่ะเอาแค่ ยี่สิบ ก็พอนะ เออเออจริงๆเราต้องการแค่ ยี่สิบอะนะครับ เราอัพโหลดขึ้นไปเกินไม่ได้ แล้วก็ถ้าเป็น Gemini อ่ะ มันอัพขึ้นไปได้แค่ สิบ เท่านั้นเองนะ ไม่ถึง ยี่สิบ ด้วยซ้ำอ่าตอนนั้นเราเอา สิบ ถึง ยี่สิบ เนี่ยแหละ โดยประมาณนะครับ ได้แค่ไหนก็เอาเท่านั้น ทีนี้เนี่ย เราก็ เอ่อ กด enter ไปนะครับ มันก็จะเข้าไปในหน้าเว็บไซต์ แล้วมันจะจัดการของมันเองนะครับ ใครที่แบบอยากดูมันอ่ะ ก็ดูมันได้นะ ว่ามันทำกระบวนการยังไง มันเปิดหน้าเว็บยังไง ดูมันช่วงเบื้องต้นนิดนึง แต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่าดูดูไปสักพักเริ่มแบบ เอ๊ะ มันเจอปัญหาอะไรเยอะแยะ หรือว่ามันจะรอดไม่รอดเนี่ย คุณปล่อยมันไปก่อนนะครับ คุณช่างมันไปสักชั่วโมงหนึ่งคุณค่อยมาดูมันใหม่ สักครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยค่อยมาดูมันใหม่ มันก็อาจจะออกมาเป็นอย่างนี้ละ ก็ออกมาเป็นไฟล์อย่างนี้เลยนะครับ แล้วเราก็กดแบบดาวน์โหลด ดาวน์โหลด ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดเนี่ย ก็คือคลิก คลิก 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 ดาวน์โหลดลงมาลงเครื่องให้หมดนะครับ ปึ๊บ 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 เนี่ย มันก็จะมาละนะครับ แล้วก็เอาไฟล์เนี้ยเก็บไว้ อ่ะ อันนี้คือสิ่งที่สองที่เตรียมมาครับ อ่ะ คราวนี้มาถึงสิ่งที่สามที่จะให้เตรียมมานะครับ ก็คือให้เตรียมข้อมูลธุรกิจของตัวเองนะครับ คำว่าเตรียมข้อมูลเนี่ยนะครับ คือให้คุณเนี่ยลองใช้ chatgpt หรือว่า Gemini ก็ได้นะ แต่ว่าถ้าคุณใช้ chatgpt เนี่ยนะครับ ให้คุณเนี่ยกดบวกแล้วก็กด Web Search ด้วยนะ ก่อนจะใช้นะ ให้กดอย่างนี้ทุกครั้งนะครับ เออ ทีนี้ให้ใช้ทำยังไงนะ ก็คือให้ลอง Search ด้วย Gemini หรือ chatgpt ตามพร้อมนี้นะ ว่าผมทำธุรกิจ แล้วก็ประเภทธุรกิจขายอะไรบริการอะไรก็ว่าไปนะครับ คลินิกศัลยกรรมอะไรก็ว่าไป แล้วก็บอก ยู อาร์ แอล เว็บไซต์ของตัวเองเข้าไป แล้วก็บอก ยู อาร์ แอล แฟนเพจตัวเองเข้าไปนะครับ แล้วก็สั่งมันว่าให้ไปอ่านและสรุปรายละเอียดมาให้ยาวกว่า หนึ่งพัน words นะครับ เพื่อเป็นข้อมูลสำหรับการทำการตลาดนั่นเอง อ่า ก็ทีนี้เนี่ยพอเราทำอย่างนี้ใช่ป่ะ ให้ลองตรวจเช็คข้อมูลมาก่อนว่าคิดว่าไอ้คำตอบที่มันตอบมาเนี่ย มันละเอียดพอสมควรหรือเปล่านะครับ แล้วมันเข้าใจแบรนด์เราเว็บไซต์เราถูกต้องหรือเปล่า เพราะว่าอย่างนี้คือคนที่มาเรียนน่ะ ส่วนใหญ่ต้องบอกว่ารุ่นแรกเนี่ยเป็นศิษย์เก่านะครับ ซึ่งก็จะมีเนื้อหาในเว็บอะพอสมควรอยู่ละ เพราะว่าเราต้องทำ landing page เราเคยทำการบ้านอะไรกันใช่ป่ะ แต่ว่าก็บางคนไม่รู้มีเยอะมีน้อยแค่ไหนนะ แต่ว่าถ้าเรามี เอ่อ เรียกว่า Digimon Footprint เนี่ยนะครับ Digital Footprint เนี่ย ก็คือเรามีอะไรแบบเขียนอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตเยอะๆ ที่มันออกมาโดยนามของแบรนด์เราเนี่ย หรือว่ามีเพจอื่นรีวิวด้วย มีบางบางเจ้ามีแบบไปออก The Standard มีออกเอ่อบ้านและสวนอะไรเงี้ย มีคนรีวิวให้เราด้วย มันก็จะมีการดึงข้อมูลมาพูดถึงด้วยนะครับ เอ่อทีนี้เนี่ยก็ให้ตรวจเช็คมาก่อนว่ามันมันละเอียดพอไหมหรือว่ามันหยาบเกินไปมันดูแบบ คือไอ้คำว่าละเอียดพอไหมเนี่ยผมก็ ไม่รู้จะกำหนดให้มันเป็นรูปธรรมยังไงนะแต่ว่าเอาเอาจากความรู้สึกคุณอะคุณว่ามันแบบ มัน มันดูละเอียดพอเอางี้เอางี้คือสมมุติว่าเราจะ เราเป็น เราเป็นบริษัทที่ อาจจะเป็นลูกค้าหรือเป็นคนจะมาสมัครงานน่ะเราคิดว่าเราอ่าน อันเนี้ยแล้วเราได้ข้อมูลพอที่จะตัดสินใจได้ไหมว่าจะมาสมัครงานที่นี่หรือว่าจะมาเป็นลูกค้าของที่นี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะโอเคก็เอาเป็นเกณฑ์ประมาณอย่างนี้ละกันนะทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า มันหาอะไรไม่เจอเลยมันเจอแบบสั้นมากสั้นกระจิ๋วเดียวนะครับ คราวนี้คุณก็ต้องเตรียมข้อมูลของตัวเองมาละนะครับ ซึ่ง ไอ เอ้ยไม่ใช่สิไอใช้ AI agent ได้นี่มันข้อบนนะครับ อ่ะไม่เป็นไร ก็ใช้ AI agent ได้คือข้อบนนะเอ่ออันนี้เนี่ยคุณต้องเตรียมข้อมูลของตัวเองมาว่าสินค้าขายอะไรบริการอะไร เอ่อจุดแข็งคืออะไรกลุ่มลูกค้าที่เน้นคืออะไรนะครับเนี่ยคุณต้องเตรียมรายละเอียดตัวเองมา ให้มันยาวพอสมควรนะครับถ้ามีแบบสมมุติว่าที่บริษัทมี pitch deck เป็น เป็นแบบไฟล์ present บริษัทนำเสนอบริษัทอย่างเงี้ยก็ ลองอัปโหลดเข้าไปแล้วให้มันถอดบทความมาก็ได้นะครับประมาณนี้อันนี้คือสิ่งที่สามนะที่อยากให้ไปตรวจเช็คดูนะครับ และต้อง make sure ว่ามันมีถ้าไม่มีต้องเตรียมมา อ่ะทีนี้มาถึงสองอย่างสุดท้ายที่อยากให้เตรียมมานะครับก็คือหนึ่งคือรูป Product ของตัวเองนะจะเป็นเครื่องเป็นอะไรเป็นอุปกรณ์อะไรก็ได้นะเตรียมมาสัก สามถึงห้า รูปนะครับ สามถึงห้า สินค้า เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เตรียมมา ต้องใช้คำว่า สามถึงห้า สินค้าแล้วก็สินค้าหนึ่งอ่ะถ้ามีหลายมุมได้จะดีมากๆนะมีสองมุมสามมุมสี่มุมเนี่ยจะดีมากนะครับแล้วก็ข้อห้าคือเตรียมรูป portrait ของตัวเองมาหรือของทีมงานที่อยากให้เป็นนายแบบนางแบบประจำเว็บนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เหมือนกันนะต้องเตรียมแบบ ขอสักคนละ ห้าถึงสิบ รูปที่มี ที่หันหน้าไปคนละด้าน ทำสีหน้าคนละแบบนะครับเช่นแบบยิ้ม จริงจัง ทำหน้าแบบว้าวอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ให้เตรียมมาอ่ะประมาณนี้นะครับหวังว่าคงไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปนะ เออพวกเนี้ยเพราะว่าเวลาในห้องเนี่ยเราจะได้ทำเวิร์กช็อปกันได้ลื่นนะครับ ต้องเตรียมมานะทุกท่านต้องเตรียมมาต้องเตรียมมา ต้องเตรียมมาขอบคุณครับเจอกันในคลาสครับสวัสดีครับต้องเตรียมมาครับสวัสดีครับ